อ้าว อะไรว่ามาเจออยู่นี่แกเนี่ย เออ เจอที่นี่
เดินมาราชา
फिर आइएगा तो यहीं पर मिलेगा।
ไม่เจอนะ จะมองก็ไปทางขวามือโยมตรงนี้มองไม่เห็นเขาคิชฌกูฏ โยมมาทางนี้ตรงนี้จะมองเห็น เขา ยังไม่ถึงไปข้างหน้า ทาง จะมองเห็นว่าขวามือโยมที่มองก้อนหินนู้นน่ะตรงนั้นเป็นพระคันธกุฎีเขาคิชฌกูฏที่พระเจ้าประทับอยู่นะ แต่ว่าซ้ายมือขาวๆนี่เป็นวัดญี่ปุ่น
Thank you.
ตรงนี้ก็เป็น คุกคุมขัง พระเจ้าพิมพิสาร ที่ พระเจ้าชาติศัตรู ได้ ขังพ่อเอาไว้ ซึ่ง ก็ได้เคย เพราะว่าพระเจ้าชาติศัตรูนี้ก็ได้ไป สมคบคิด กับพระเทวทัตโยม กับพระเทวทัต พระเทวทัตนี่ก็ยุนะ ว่าให้พระองค์เนี่ยปลงพระชน แล้วก็ตัวเองจะเป็นพระพุทธเจ้า นะ พระเจ้าชาติศัตรูนี้ก็พกมีดกรีดเข้าไปจะไปแทง นะทหารจับได้ พระเจ้าพิมพิสารก็บอกว่าลูกนะลูกจะมาฆ่าพ่อทำไมสมบัติพ่อก็ต้องให้อยู่แล้วใช่ไหม ตอนหลังก็กลับไปอีก พระเทวทัตก็บอกว่า ท่านรู้ได้อย่างไรใบไม้ที่อ่อนก็สามารถที่จะ หล่นได้เหมือนกันนะก็เลยตอนหลังก็จับพ่อตัวเอง ขังโยมแต่พระเจ้าพิมพิสารก็ขอไว้ว่าขอให้ตัวเองเนี่ยได้มองเห็นที่พระเจ้าเดินจงกรมอยู่ นะได้ ตรงนั้นน่ะได้เดินจงกรมได้อะไร ก็มองเห็นอยู่ตอนหลังยังไม่ ไฟไม่เหสี นี่ก็เอาเข้าไปเยี่ยมมาเยี่ยมก็เอาข้าวอะไรมาให้นะตอนหลังพอจับได้ก็ต้องเอาพวกเนยพวกอะไรทาตัวเองแล้วให้พระเจ้าพิมพิสารได้เอาลิ้นเลียกินน่ะนะ ตอนหลังมารู้ว่า
อืม
ยังมาทำแบบนี้ก็ไม่ให้เข้าเยี่ยมเลย
เลย
พอรู้ว่ายังไม่ตายก็ใช้มีดกรีดฝ่าเท้า
ขาวๆไปอะค่ะ เป็นคันธกุลี
ท่านกุลบุตร
เป็นเขาคิชกูฏ
ก็ใช้มีดกรีดฝ่าเท้า
ที่เป็นดำๆเลย
ก็ทำให้ สวรรคต ก็เป็นพระโสดาบันอยู่แล้วใช่ไหมพอลูก ตอนหลังก็มีฐานไปแจ้งกับพระเจ้าอชาตศัตรูว่าวันนี้จะมาแจ้งข่าวร้ายกับข่าวดี ฟังข่าวไหนก่อนก็แจ้ง ข่าวดี ข่าวร้ายก่อน ว่าพระเจ้าพิมพิสาร ได้สวรรคตแล้ว คิดไม่ใช่คิดข่าวดีก่อนตอนนี้มเหสีได้คลอดลูกแล้วก็ดีใจโอ้คิดถึงพ่อเลยพ่อรักเราขนาดไหนนะเรารักลูกขนาดนั้นนะ แล้วก็อยากจะไปหาพ่อแต่นั้นพ่อก็สวรรคตนะ ก็เหมือนกับที่เราไป ที่วังอะไรโยมอังวังอัคราใช่ไหม เพราะนั้นพระเจ้า อะไรอะที่ถูกขังเหมือนกันนะ พระเจ้าชาที่ถูกลูกชายขัง ทัชมหานก็เหมือนกันตอนนั้นขอได้เห็นทัชมหาน ก่อนตาย ตอนนี้ได้เห็นพระพุทธเจ้าเป็นสนะโยมนะ ก็เป็นสากัน แล้วเราไปต่อโยมนะมีอะไรสงสัยไหม เราไปต่อโยมนะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ ถ่ายรูปไหมโยม
बस कुछ नहीं।
อาจารย์มนพมน
अपना अच्छा।
เอาไม่เป็นไรถ่ายเลย